ขาดทุนด้วยกำไรด้วยมีเสี่ยงหมด แต่เขาก็เสี่ยง นะเขาไม่มีทางเลือกอื่นนะ ต้องหลบก่อนเพราะว่า หลบก่อน แดดไล่ FC แดดไล่ เขาก็เสี่ยงนะครับเขาก็เสี่ยงแต่เขาก็ทำนะ เขาก็ทำมา แต่อันเนี้ย แอดเชื่อมั่นได้เลยว่า เขาก็ต้องหวังผล เพราะว่าภาพลักษณ์ของเขา มันในสายตาของเราเนี่ยเขาไม่ได้ดีอยู่แล้วภาพลักษณ์ของเขาไม่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะช่วยฝั่งเราเนี่ยมันดูเหมือนดีนะ ดูเหมือนดีแต่ก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วมันได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์มันต้องเอามาเปรียบเปยเอามาเปรียบเทียบกันอยู่แล้วว่าระหว่าง คนของเรากับคนของเขาเราก็ต้องย้อนถามเอ้าแล้วคนของเขาทำไมเขาไม่ช่วย นะ เขาไม่ช่วยอ่ะ เนี่ยเดือดร้อนอะไรกันแล้วให้เราไปช่วยเนี่ยเราเห็นว่าเขา ต้องการทุนต้องการอะไรแล้วก็ช่วยเขาไปอย่างเงี้ย <coughs> แต่ว่าฝั่งเขามีปัญหา มีเรื่องคดีขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ต้องหาเงินนะครับเรี่ยไรช่วยเหลือกันอย่างนู้นนี้แต่ว่า คุณทำไมไม่ไปช่วยเขา <coughs> ใช่ไหมคุณทำไมไม่ไปช่วยเขา ทำไมมาช่วยฝั่งเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องถามใช่ไหมมันมีเหตุผลอยู่แล้ว มันมีเหตุผลอยู่แล้ว ลูกไม่สบาย นะตอนนั้นนะลูกไม่สบายแล้วก็พาลูกไปฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สองคนมันนานมาแล้วนะช่วงเนี้ยที่ว่าลูกเขาป่วยสองคนติดกัน นะ อันนี้เข้าใจนะ แล้วก็ FC เขาก็ช่วยกันอยู่แล้วนะ FC เขาก็ช่วยกันตอนนั้นอ่ะ เขามีผู้ใหญ่ใจดีอยู่แล้วคอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับแต่เขาไม่ได้ออกสื่อไงอันนี้เขาช่วยแบบเงียบๆเขาไม่ได้ออกสื่อออกมั่งไม่ออกมั่ง เขาก็ช่วยของเขาอยู่แล้วนะเขามีคนช่วยเหลือเขาอยู่แล้ว เราก็ต้องย้อนถามไปว่าเพราะอะไรยังไงอย่างเงี้ยแหละนะ เพราะเห็นความจำเป็นไงว่ามันช่วยแล้วมันเข้าใจแหละว่าช่วยนะครับเข้าใจ อาจจะเป็นเรื่องเป็นเงินเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า ก็ต้องย้อนถามว่าเอาแล้ว ฝั่งเขาอ่ะทำไมไม่ช่วยเหรอฝั่งเขาก็ถามว่าลำบากไหมลำบาก ลำบาก เพราะว่า ขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยต้องใช้เงินเยอะนะไม่ใช่น้อยใช้เงินเยอะอยู่ แต่ไม่ช่วยแถมยังด่าเขาอีก <laughs> นะ ยังดูถูกเขาอีกอย่างเงี้ยก็แปลกใจเหมือนกันนะ เห็นไหม ดีเรื่องดีๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเอามาพูดนะ ไม่ค่อยเอามาพูดหรอกเขาจะพูดในความดีของเขา นะ เขาบอกว่าอย่างน้อยชีวิตหนึ่งเขาก็จะมีดีอยู่บ้างนะ แต่สรุปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยนะที่เขาพูดมาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย ไม่ได้ช่วยนะ สรุปแล้วนี่เขาไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยด้วยนะไม่ได้ช่วยแต่เขามาพูดว่าเขาจะฝากให้คนอื่นไปช่วยแต่ว่าเขาไม่ไปกัน ไม่ไปไม่ คือไม่เป็นตัวแทนน่ะ ไม่เป็นตัวแทนให้ ก็เลยไม่ได้ไปช่วย ก็มันก็ต้องมีแหละนะครับอาจจะโปรโมท นะ หวังก็คือการโปรโมทไง การโปรโมทว่าอย่างน้อยเขาก็มีความดีอยู่สักเล็กน้อยอะไรแต่ว่า สรุปแล้วนี่เขาไม่ได้ช่วยด้วยนะเพราะว่าเขาช่วยไม่เขาไม่มีคน ไม่มีสะพานอ่ะเอาง่ายๆไม่มีสะพานบุญนะ แต่ถามว่าถ้าเขาจะช่วยจริงอ่ะถามว่าทำได้ไหมได้ ก็เขาก็เข้าไปใน inbox หรือเข้าไปในไลฟ์ก็ได้นะ ไปพูดเลยตรงๆอย่างเงี้ย นะ ก็ได้ ก็ไม่ต้องฝากใครนะครับไม่ต้องฝากใครไปแค่นั้นเองเพราะว่าฝากใครไปเนี่ยอาจจะมีประเด็นได้นะไปช่วยเขาหลังบ้านก็ได้อย่าง เข้าไปใน inbox นะครับ ในเฟซในอะไรเขาได้ ไปช่วยเขาได้ แต่ ถามว่าเราไม่ต้องเปิดตัวไหม เราไม่ต้องเปิดไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นนะครับ มันก็ต้องเป็นธรรมดาเรื่องการหวังผลนะครับหว่านพืช เราจะไม่ได้หวังเก็บเกี่ยวมันเป็นไปได้ไหมล่ะมันไม่เป็นไปไม่ได้นะครับคนเราน่ะ นะ มันก็ต้องมีบ้างแหละนะครับ เขาบอกเขาไม่ได้หวังอะไร เขาบอกเขามีน้ำใจ <laughs> มันใช่เหรอ เป็นคนที่มีน้ำใจเขาว่างั้นมีน้ำใจนะมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมมนุษย์นะ มันใช่นะคนเรามีน้ำใจก็คงจะไม่ไปด่าคนอื่นหรอกนะ เอาเงินบาปมาให้เนี่ยนะ นะ ก็สร้างมันก็มันถือว่าถ้าเกิดเขาทำตรงนี้ได้สำเร็จใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะตัดเรื่องเป็นบางส่วนไว้อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเขาก็คงจะไม่ไปด่าเขานะครับเขาคงจะไม่ไปแซะเขาเพราะว่าอะไรมันบุญคุณมันค้ำคอไงสินะบุญคุณค้ำคอเนี่ย คือปัญหาอะไรตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้ารับความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยเราจะไปเล่นงานเขาก็ไม่ใช่ที่ถูกไหมล่ะเพราะอะไรเรารับเงินเขามาแล้วไงเงินปิดปากก็อยู่สิ ใช่ไหม ถ้าเขาปฏิเสธไปอย่างเงี้ยโอเคจบอย่างนั้นอ่ะ นะ เขาเรียกถ้าเขาเรียกว่า อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะพูดอีกสรรพนามหนึ่งเลยนะ คนเรามันต้องหวังอยู่แล้วนะครับการจะช่วยเหลือใครนะครับถ้าเราช่วยเหลือกันแบบ ทุกข์ยากความลำบากจริงๆนะครับเขาไม่ต้องมาเอ่ยชื่อหรอกนะครับ นะ ก็ช่วยปั๊บๆเลยนะครับ แต่เราถามว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราไม่ช่วยนะ เราบอกตรงนะ ไม่เกี่ยวนะฝั่งตรงข้าม เราก็ต้องหวังว่าเอ้ยคุณก็ช่วยกันเองสิเราก็จะคิดอย่างนี้ใช่ไหมนะเพราะว่าคุณอยู่ฝั่ง กันเนี่ยคุณก็ช่วยเขาไปสิ ฝั่งเราเราก็ช่วยของเราเองกันได้นะครับเพราะเราก็ช่วยกันอยู่แล้ว มีปัญหามีอะไรเราก็ช่วยกันเลยแล้ว FC เขาก็เยอะอยู่แล้วเขาก็ช่วยกันอยู่แล้วเขาช่วยกันแทบทุกเดือน วันไหนถ้าไม่ได้เงินไม่มีเงินอะไรอย่างนี้ไหมเขาก็ช่วยเหลือกัน แต่ละเดือนแต่ละเดือน ก็มีอยู่แล้ว มี FC ประจำอ่ะเอาง่ายๆ ใช่ครับผมเขาไม่เคยพาดพิงนะครับเขาไม่พูด ก็ใช่อยู่นะครับ เขาไม่เคยพาดพิงอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาช่วยมันก็ต้องคิดไงคิดว่าเอ้ย เขา จะช่วยเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่านะเราก็ต้องคิดเหมือนกันนี่เพราะว่าเราเอามาเปรียบเทียบกับฝั่งเขาเองไง ใช่ไหมล่ะเอามาเปรียบเทียบฝั่งเขาเองว่าเขาจะสรุปแล้วเขาจะช่วย เขาไม่เห็นช่วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ร่วมหัวจมท้ายกันมาด้วยกันสู้กันมาด้วยกันใช่ไหมล่ะสู้กันมาต้องหลายปี จู่ๆจะมาถีบกันอย่างนั้นเหรอมันใช่เหรอ ถีบหัวส่ง <laughs> ใช่ไหม มันก็เลยดูเอ๊ะนั่นน่ะ เขาทำไมไม่ไปช่วย ใช่ไหมเขาก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่นะ ต้องการความช่วยเหลืออยู่ ช่วยเหลือเงินเยอะด้วยล่ะเอาง่ายๆเงินไม่น้อยเลยล่ะ นะ ก็นี่ไงนะครับ ถ้าเขาจะสร้างคุณงามความดีนะก็เข้าไปช่วยกันคนที่อยู่ในประเทศเขาก็ได้นะครับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะอันนั้นแหละเราก็ไม่ต้องรู้ต้องเห็นนะจริงป่ะ ถ้าคุณมีตังค์เยอะคุณก็ไปช่วยคน ยากไร้นะครับชนบท ที่อื่น ไม่จำเป็นต้องที่นี่ <laughs> นะ จบนะแบบเนี้ยจบกว่าเยอะ คนที่เขาลำบากมากกว่านี้อีกเยอะมี นะนอน ใต้ถุนสะพานอย่างเงี้ยเอา ไม่มีที่นอนไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรเลย อีกเยอะถ้าพูดถึงเราต้องการความช่วยเหลือแบบนี้โอ้โหเพียบเลยบอกตรง อีกเยอะแต่เขาไม่ช่วยไง FC นะช่วยแบบนี้เขาก็ต้องหวังว่า ช่วยแล้วเอามาพูดมันก็ต้องกระจายข่าวถูกไหมกระจายข่าวเนี่ย มันก็ล่ำลือกันต่อไปยาวออกไปเรื่อยๆทำให้เราเห็นว่า คุณพูดคุณช่วยแล้วไม่ได้สำเร็จด้วยนะช่วยแล้วไม่สำเร็จเนี่ยเขายังเอามาพูดเลย ก็รู้สึกว่าจะโดนยึดช่องไปแล้วนะ FC นะ <laughs>